ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Lionel Messi นะครับผมเวอร์ชั่นของ Miami นะในเวอร์ชันนี้ไม่โหด stat เทียบค่าพลังแล้วเชี่ยจะว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยที่เป็น feature ก็ว่าได้นะครับผมทั้งครองบอลทั้งจ่ายบอลนะฮะสำหรับเมสซี่เจมๆในเวอร์ชันนี้นะครับผมนะดีบอกเลยว่าดีเป็น playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะกลางรุกหน้าต่ำหน้าเป้าปีกขวาได้นะครับ stat นะฮะเกมรุก 85 ball control 94 เลี้ยงบอล 94 และบวกกับตัว 97 นะฮะส่งสั้น 91 เปิดบอล 84 จบสกอร์ 92 ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 91 นะฮะแล้วก็มา speed 70 speed ต้น 84 พลังงานยิง 79 balance 93 แล้วก็ stamina 73 นะครับผมเดือดนะ skill มี double touch มีปั่นโค้ง มีชิปบอล ยิงลูก hook ยิงไกล ยิงไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องจุดโทษแล้วก็เรียกฟาวล์นะไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับผมไม่สามารถเพิ่ม skill ได้สำหรับเมสซี่มา boost ได้ 100 นะครับผมคนนี้ เจียมๆนะครับผมลงสนามกันดีกว่าไมอามี่นะครับผมไปฮะลุยโอเคผมมา
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
เกม แรกสำหรับ เลโอเนลเมสซี่นะครับผม เวอร์ชัน feature เขียวของไมอามี่นะเทียบค่าพลังแล้ว
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
บอกเลยว่า stat โหดจริง stat โหดจริงนะครับผมเวอร์ชันนี้มา เกมเริ่มนะ ครับผมได้บอลครั้งแรก ฮะ
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
จ่ายบอลมา อลองโซเปิดมา ให้อย่างนี้ ถึงก่อนอุ้ยบอลลงสวย
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
บอลลงสวยแต่ ก็ไม่ได้เร็วแต่ก็ครองบอลหนึบอยู่นะ ครับผม
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
โอเค ได้บอลครั้งแรก ก็หวือหวานะครับผมหวือหวาพอสมควร เปิดมุมมันเปิด ได้นะ
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
เปิดได้ก็จับมาเปิด สิครับ เท้าซ้ายพอดี นะครับผมเท้าซ้ายพอดีนะ
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
หลอกล่อ ก่อน หลอกล่อ ก่อนมา ดึงผู้เล่นแล้วก็โค้งๆเข้าไปฮะ โค้งโค้งขึ้นมงไม่ได้นะ ครับผมที่เมส
It's been rated him as the best player on the planet.
ซี่ครับผมไปถึง ก่อนแทงทะลุ
That's because the Argentinian, for me,
ช่องไม่หลุด นะฮะ
is on a different...
เมสซี่เหมือนเดิมไปไปไป
He acknowledges that he should have come up with something better there.
เมสซี่ขอ ข้างหน้ามีคน ปาดมายิงเรียบร้อยเลยลูกนี้โอ้โหปาดสวยๆนะฮะปาด
Well, that's fine. He's
สวยๆเมสซี่
And that was as close to certain as can be.
เจม นะครับผมมา เลยครับผมเจมมา
Well, the edge finishing looked like a matter of fact.
assist ไป 1 ลูก มาเมสซี่เหมือนเดิมโล่งๆเป็นปาเป้ไม่วิ่งว่ะ
Now it's Messi. Could move up a gear here.
กลับมาก่อน กลับมาก่อนโอ้โหครองบอลหนึบจริงนะครับ ผม
Good spot, he's seen the run.
บอล ติดเท้าหนึบเลยฮะไปครับผม
Now it's Mbappe.
ปาดมาฝั่งนี้
Good read.
ไม่หลุดไม่หลุดนะเมส ซี่ฮะ
Oh, good spread.
ปาเป้วิ่งแล้วแหมไม่ดีเท่าไหร่
Pass is intercepted.
จ่ายกลับมาก็ยังไม่หลุดครับผม
Wasted chance.
ปาเป้เปิดออกข้างมาเลยครับผมเมสซี่รออยู่ ฮะไป
To the right.
ฝากเพื่อน
Now it's Maddison.
เพื่อนคืน ข้างหน้ามีคนรออยู่ โอ้โหแต่ลูกนี้เตะบอลยาวไปหน่อยนะครับผมเมสซี่เหมือน
Try cutting inside here.
เดิมฮะเท้า
Is their second corner of the game.
ซ้ายมา เท้าซ้ายจับมาเปิดนะครับผมใช้ให้มันเป็นหม่งก็ไม่ใช่เรื่องไง เอามาเปิดบอลนี่แหละนะครับผมมา โค้งโค้งเข้าไปฮะโค้งโค้งได้ขึ้นแต่ ยังไม่ได้มีปัดนะครับผมได้เปิดมุมครั้งที่ 2 นะ
Great save, real class.
ได้เปิดมุมครั้งที่2 ถือว่าเปิดโอเคเลยนะ
Mbappe really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
เนี่ยเดี๋ยวนี้เปิด มุมกับฟรี คิกเนี่ย มันค่อนข้างยากแหละมันไม่เหมือนสมัย PES พวก22
So, third corner of the game.
21อะไรเงี้ยนี่คือยากมากฟรีคิกตั้งแต่เปิดมา23ผมไม่เคยยิงเข้าเลยจริงๆโคตรยากนะมากโค้งเข้าไปฮะโค้งโค้งลูกนี้เหมือนจะสวยเรียบร้อยอีกแล้วโอ้โห
Sticks it away!
เอาว่ะ ส่ง assist จากเมสซี่ว่ะ
Two to the good! They have breathing space!
เปิดมุมก็ดี นะส่ง แทงบอลก็
It is a good finish.
สวย
The odds were against him.
ไม่ต้องยิงเองก็ได้จริง นะ
Little matter. Well, I think that defence there thought they were in good position.
แอสซิสต์ให้ เพื่อนนะครับผมจบนะฮะ ลูกเปิดมุมไปแล้วครับผม เปิดมุมเหรอถ้าเป็นฝั่งนี้เท้าซ้ายนะ มันจะเปิดแบบออกอะเปิดออกแบบโค้งออกอะถ้าใส่ก้อยอะหลังใส่ก้อยใส่ก้อยได้นิดหน่อย นะมา ได้นิดหน่อยอุ้ย
Knocks it away.
แต่เปิดดีว่ะเปิดมุมดีเลยฮะเมสซี่โอ เคจบเกมครึ่งแรกนะครับ
And we've reached half-time. So your views on the first half?
ผม แอสซิสต์ไป 2ลูก
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
สวยๆสำหรับลีโอเนลเมสซี่
They've got themselves into a very good position, so why dither from here?
นะโอ้ โหเจ๋มเลย ว่ะ นะนอกเหนือจากการปั่นโค้ง โค้งครองบอลดีๆดึบๆแล้วเนี่ย
Repeat their first half success with another show of strength.
เปิดมุมแม่งก็สวยนะครับผมโอเคแต่เกมนี้ยังไม่ได้ยิงนะโอกาส
It has been a remarkable contest, decorated by goals,
ยังไม่มา มีแต่โอกาสที่จะแอสซิ สต์แต่ทำได้ดีมากในเกมนี้
two between them at half-time.
นะสำหรับเมสซี่โอเคนะครับผมเจ๋มว่ะตัวนี้ดีว่ะนะตัวนี้ดีเลยนะครับผมตัวนี้ดีเลยนะทั้งครองบอลหนึบส่งสั้นแม่น คือดีกว่าตัวอื่นอะส่งสั้นอะนะครับผมโอเคไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะโอเค เกมครึ่งหลัง สำหรับเมสซี่นะครับผมมา เงียบนิ่งอ้าวเคลียร์สิครับมาที่เจมิดิสันนะผมออกข้างมาให้เมสซี่ฮะเมสซี่ไป
Maddison. Messi gets into some space.
โอกาสนี้มีสิทธิ์
He's left his man.
แต่ล็อกเข้าในยาก นะครับผมล็อกเข้าในยาก มันโดนกบทั้งสองตัวเนี่ยมาที่เอ็มบัปเป้เมดิสันนะ
That's going to go a long way. Maddison.
ยกมาให้เมส ซี่อย่างนี้สวยๆถึงก่อนปาดมาเหมือนเดิม
Played out to the right. Messi. There's a shot!
เนี่ยสังเกตปาดเข้าในดีมากนะครับ
Attempt, just the wrong outcome.
ผม แต่ลูกนี้เมดิสันไม่ คม
Maddison did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
เนี่ย เจ๋มว่ะ เมสซี่ อ้าวไม่ได้เปิดมุมนะครับผมอาจจะ หลุดกรอบไปเองนะฮะเมดิสันเหมือนเดิมเอ็มบัปเป้ออกข้างมาเมส
Mbappe, played out towards the right wing.
ซี่ ขอ
He's got a
ปั่นอุ้ยเซฟได้ยังไง
Messi!
วะ
And the ball's come loose here.
เมดิสันเอาล้ำหน้าไปแล้ว นะครับผม
The assistant referee has his flag raised for offside.
โอ้โหเมสซี่ ปั่น ก็สวยอะแต่โอ้โหแรงด้วยนะปั่นแบบแรงด้วยนะโอ้โหมือไวอีกเลย เสียดายนะครับผมลูกนี้ ไม่โอกาสได้ปั่นแล้วยังไม่ได้ว่ะมาที่ปาเป้ครับผมเปิดอีกแล้วนะครับผม
Out to the right.
เอาข้างให้เมสซี่ทันหรือเปล่า ไม่ทันเปิดแรงไปหน่อยวิ่งไม่ทันนะฮะ เมดิสันนะผมเอ็มปาเป้
Now it's Maddison. Mbappe.
เอาข้างฝั่งนู้นก่อนเมสซี่รออยู่ โอ้โหมันหลายด่านเหลือเกิน
Danger averted for now.
หลบคนนึงไม่ได้ก็เหลืออีกคนนึง นะโอ้โหพยายามหาโอกาสได้ปั่นนะเนี่ย
Now it's Messi.
นะครับผมยังไม่ได้อะเมดิสันอะแทงทะลุช่องโอ้โหสวย
Maddison.
มาก
Threading it in.
สวยมากสวย
Has
มาก
really offered the width there thanks to his willingness to...
สวย มาก ปาดจ่อๆโอ้โหจบลูกนี้ครับผมไม่ต้องคิดเยอะลูกนี้
Here's the shot!
ไม่ปงไม่ปั่นมาแล้วครับผมจ่อๆอย่างนี้จ่ายแล้วยิงเลยนะฮะ โอ้โห assist ไป3ลูกแล้วเนี่ย นะ assist 3 ลูกไม่ธรรมดา
Yeah, I'd call that transition with bite.
นะครับผม
They won it back
ไม่ธรรมดาเป้ฮะ
and is there to clear.
คืนโบงอ่ะเมสซี่ถึง เมสซี่ถึงโอ้โห ไม่ไหวช้าโอเคจบเกม
And the referee brings it to a close.
แรกนะครับผม assist ไป 3 ลูกคนเดียวแต่ละลูกคือสุด
A great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
นะครับผมเหนือเหนือเลยนะฮะ
Only one team in it.
แม่ แต่ลูกสุดท้ายดีนะครับ
Mbappe voted man of the match, and deservedly so.
ผม เมดิสันแทงทะลุช่องสวย มากแล้วก็เมสซี่
Your reflections though, Jim?
ได้บอลตัดเข้าใน เปเป้โอ้โหคือจบ
Yeah, we knew there was a sizable gap in the quality of both squads, and the story was told in
สวยมากลูกสุดท้าย นะ เจียมๆในเกมนี้นะครับผม assist ไป3ลูก นะต้องได้แล้วแหละโอ้โหไม่ได้ว่ะ
predictable fashion. So many thanks to Jim Beglin.
นะ
That's all we have time for.
ไม่ ได้ว่ะ
Good evening to you.
ไม่ได้ ว่ะ เอ็มบัปเป้ได้ไปเมสซี่ได้ 7.5 เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ติดดาวนะครับผมไฮไลท์ฮะมา ไฮไลท์อันนี้คือลูกแรกเลย นะเมสซี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วปาดเลยโอ้โหตรงกลางบ้าง มูเซียล่านะครับผม มูเซียล่าจัดให้นะฮะลูกนี้อู้จ่ายดีมากอะนะจ่ายดีกว่าเวอร์ชันอื่นผมว่าเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะครับผมเวอร์ชันอื่นจะเป็นเน้นเรื่องความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเวอร์ชันนี้เปิดก็สวย ลูกนี้ไม่ได้นะครับผมเวอร์ชันนี้เน้นเรื่องการเล่นบอลกับตัวกับจ่ายบอลนี่แหละนะเจียมๆ อันนี้ลูก assist เปิด โอ้จบนะครับผมลูกนี้ นะลูกนี้จบเลยฮะ สวยๆ แล้วก็เนี่ยลูกเปิดมาลูกนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ นะลูกนี้ไม่ใช่ได้ยิงเหมือนกันแต่ไม่เข้านะครับผม ได้ยิงเหมือนกันแต่ไม่เข้า น่าจะเป็นลูกนี้ไหมไม่น่าใช่ลูกนี้ปั่นโค้งควรจะได้เหมือนกันนะแต่โกมือไวมาก นะควรจะเข้ามากลูกนี้ แรงด้วย นะครับผมน่าเสียดายฮะ แล้วก็ลูกน่าจะเป็นลูกนี้ดูจ่ายดิโอ้โห ดิไซก้อยเหนือเหนือเมดิสัน นะริมเส้นอย่างนี้โอ้จบลูกนี้ ไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะลุยโอเค เกมที่
Well, a very good evening to you wherever you are.
2 สำหรับเลโอ เนลเมสซี่ นะครับผมเกม
I do hope that you can join me in appreciating this truly beautiful evening,
แรกโอ้โหโคตรดีอ่ะ นะ3 assist อ่ะ นะครับ ผมโอกาสยิง1ครั้งปั่นโค้งแต่โอ้
a night that is
โห
absolutely ideal for a game of football.
ต้องยอมลูกนั้น โกเซฟได้ยังไงครับผม
The scenes here really are something, a beautiful backdrop under the floodlights,
นี่มันชิดด้วยแล้วมันก็ แรงนะฮะ เซฟได้เฉย
traffic and transport round here,
มา เกมที่
not the kindest,
2 เมสซี่นะครับผม
but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
มา ใจติดอีกแล้ว
There is a sense of theatre
ใจติดกันบ่อยนะครับผมเมดิสันนะ
and the decibel levels are rising.
คืนแทงให้เมสซี่เมสซี่แทงให้เมดิสันโอ้โหมาอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้
This must be a
ว คืนมาเอ้าเดียวโอ้โหสองคนจ่ายไม่ตรงสักคน โอ้เมดิสันบทจะจ่ายแบบเน้นเน้นสกอร์โอ้โหจ่ายไม่ดีอะ ที่จ่ายให้เมสซี่นะโหโคตรเทพเลยปาเป้ครับผมพลิกไปเปิดมาให้เมสซี่ฝั่งนี้ ดึงปั่นโอ้จบครับผม โกไม่ต้องโดดนะลูกนี้มันยิงแรงยังวะมันปั่นแรงอ่ะบอลลงสวยดูดูดดิ บอลติดเท้าคือดูดบอลลงแล้วแบบบอลไม่ค่อยกระชอกอ่ะนะโหจบเลยถ้าเป็นคนอื่นคือบอลมันไม่ได้แบบติดเท้าขนาดนี้ไง นะมาเมสซี่เหมือนเดิม ฝากเพื่อนคืน ไปอีกแล้วโอ้โหลูกนี้โอ้ยล้ำหน้า นี่นิดเดียว นิดเดียว มันล้ำจริงๆเหรอวะน่ะ โอ้โหหลุดแบบ เป็นเมตรอะ โอ้เสียดายล้ำหน้าครับผมสวยป่ะเมสซี่เวอร์ชันนี้เจียมป่ะลูกคือส่งสั้นมันดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยไงนะทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับผมมาดักบอลได้ปั๊บไปคืนล้ำหน้าอีกแล้วลูกเนี้ย นั่นไง ดูจากทรงแล้วน่าจะล้ำหน้าเพราะว่าเกินไปเยอะ นะครับผมเกินไปเยอะเกินไปเยอะเปครับผมคืนมา ไป เมสซี่รออยู่ไปครับผมถึงเส้นหลังแน่ถึงเส้นหลัง โอ้โหจะปาดแม่งโดนเบียดกระจายเลยวะ นี่นะครับผมแต่มันก็ค่อนข้างบางนะ เนี่ยมาเปิดมุมอีกแล้วนะครับผมเมสซี่คนดีคนเดิมนะเปิดมุมเหมือนเดิมสวยๆโค้งๆล่อก่อน ล่อก่อนโอเค โค้งโค้งเข้าไปเลยฮะ โค้งโค้งไปขึ้นโมงอีกโอ้โหเซฟได้อีกนะครับผม โอ้โหเปิด ได้โมงทุกดอกอุ้ยแต่ลูกนี้เหมือนจะชนคานนะถ้าไม่ปัดอะนะ นะถ้าไม่ปัดอะนะ มาฝั่งนี้เหรอ ฝั่งเดิมนี่หว่า นะฝั่งเดิมนี่หว่าเมสซี่นะครับผมมา ฝั่งเดิมนี่หว่า โค้งโค้งก็ไปเลยฮะ โค้งโค้งก็ไปเลย โค้งโค้ง โอ้โหได้โหม่งแต่กดไม่ลงว่ะเมดิสัน แม่น่าเสียดายโอ้เมสซี่แม่งดีอ่ะ ดีอ่ะเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันนี้คือดี นะฮะ เปียผมเปิดอีกแล้วนะฮะเอาข้างน่าจะไม่ดีลูกนี้ อุ้ยเกือบหลุดถึงเมสซี่ นะเมสซี่ผมไป โอ้โหช้าช้าแต่ไปได้ เพื่อนอยู่ไหนหมด โอ้โหไม่มีใครมาเอาบอลเลยเว้ย นะ มาเมดิสันเหมือนเดิม ไปครับผมทริปเปียฮะรอเมสซี่เมสซี่ก็หาช่องอยู่ หาช่องหาทางอยู่ไป แทงออกมาเมสซี่ถึง ล้ำหน้าอีกแล้ว นิดเดียวจริง โอ้โหมันล้ำจริงๆเหรอวะ <laughs> มันล้ำจริงๆเหรอวะแต่ก็น่าจะล้ำแหละนะระบบเกมมันน่าจะไม่รวนหรอกมั้ง นะน่าจะโดนแค่เวลาเสียบอะไรเงี้ยมันไม่ได้ฟาวไงมาผมเมดิสันนะมามีเอ็มบัปเป้กับเมสซี่จะส่งให้ใคร ปัปเป้ละกัน แหม่เสียบอลเลยว่ะโอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผม1ลูกจากเมสซี่สวยๆโกไม่ต้องโดด นะฮะดูดบอล ลงแต่งนิดหน่อยปั่นโค้งเช็ด
He produced just one goal.
คานเข้าไป
More than decent game up to now.
เลยว่ะ เป็นการยิงที่
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
อึ้งเหมือนกันโคตรดี เป็นการยิงที่ค่อนข้างดี
They'll definitely want to maintain their momentum.
นะครับผม มา ปรับมาได้ฮะ คืนเมสซี่
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
คืน ออกหรือเปล่าไม่ออก โอ เค ตึงว่ะ ตึงว่ะแน่นไปหมดนะครับผม
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more play.
แน่นไปหมด นะ มา ปะเปียผม
Mbappe,
เจมส์เมดิสันฝั่งนี้เมสซี่ไปอีกแล้วอีก
now it's Madison. Messi,
แล้ว
he is through here.
แล้วก่อนหนึ่งทีแล้วก็ขอเน้นเน้น ยังไม่ได้ขอเน้นเน้นอีกทีโอ้โห
Message is clear, nonchalant pass.
สองครั้งโดนสกัดหมด นะฮะพ
Looking to orchestrate a counter.
ยายามจะเน้นเลยนะ ทีเมสซี่ครับผมฝั่งนี้
Now the counter.
คืนปาเป้ เป้ยกมาแล้วก็คืน
Mbappe. Now it's Messi.
พักอกได้แต่ก็
It looked as though that might lead to something quite promising.
ยังส่งกลับไปไม่ได้ ฮะ ทีปาเป้ครับผม เปิดข้ามฟากไปเลยไป
Played out to the right.
เมสซี่ ถึงก่อนแต่มีคาร์ลอสบังอยู่ได้อยู่ได้อยู่
He's got away. Messi.
ได้อยู่คาร์ลอสโอ้โหเจอคาร์ลอสเบียดเสียทรงเลยครับผม
There's a
ทีเมสซี่ฮะคืน ไป แทงทะลุ
Played out towards the right wing.
ช่องอีกแล้วมีคนขอ
It's a loose pass.
แต่ แน่นไปหน่อยลูกนี้ยังไม่ได้ฮะปาเป้ครับผม
For them to hang on.
ตักซนมาเมดิสันไปให้เมส ซี่เอาหลุดถึงเมสซี่ไปดีลูกนี้
Out to the right. He's shifting through the gears here.
คนเดียว
And Messi!
ปั่นโค้งๆโอ้โห บอลโค้งสวยแต่
Keeper pulls up a fine save.
ติดเซฟ นะครับผม จับได้สบาย
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
นะโอเค จบเกมที่2เป็นเกมที่ ตึงๆแน่นๆสุดท้ายจบที่เมสซี่ยิง1 ลูกนะครับผม
And that will be the final act. What a game. End to end, it flew by, and in the end, it came down to just the odd goal.
เป็นการ ปั่นโค้งเป็นการเอา บอลลงที่สวยมาก เป็นลูกดึง ที่ อึ้งเหมือนกันนะ
Messi voted man of the match, and deservedly so.
มึงยิงได้ยัง ไง นะครับผมโอเค ก็ต้องเป็นเมสซี่แล้วแหละนะครับผม
You summarise what we've seen today then, Jim?
นี่ ไง
Yeah, clean sheets and hard grind will help you go places, and they have a resolve that'll envy many.
7.5 นะครับผม แม่ สวยเป็นลูกยิง ที่สวยมากในลูกนี้ นะ ลูกนี้ไม่ใช่ปั๊ป ปี้เปิด
So thank you very much, Jim, for joining me.
ให้นะครับ ผมบอลลงปุ๊บ
That brings us to the end of our coverage.
ดูดิดูด 2ครั้ง ปั่นโกไม่โดด
So from us both,
แล้วนะครับผมคือบอลเข้าไปแล้วโกค่อยโดด
a very good evening.
นะสวยมาก นะดูจังหวะดูดบอลลงนะโคตรดีนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บแต่งนิดหน่อยแล้วก็ ซ้ายลูกนี้เช็ดคานโอ้โหสุดสวย นะครับผมสุดสวยโอเค เป็น2เกมที่โคตรเด่น นะครับผมดีทั้ง2เกมเกมแรก assist เกมนี้ยิงปั่นโค้งสวยนะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ว่าได้ในเวอร์ชันนี้ที่เป็นฟีเจอร์นะโอเคประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's